เด็ดพริกลงไปเด้อ ตำเรียบร้อยแล้ว โอ้ ลืมกด ตำพริกแล้ว <laughs> อยากหัวเจ้าของลืมกด โอ้ย สวัสดีนะจ้า มื้อนี้ก็อยากนอนเนาะ เลยมาตำมะกล้วย ซื้อมาหวาน ตอนแลงไปตลาดมา เด้อ ตำกล้วยนำกันเด้อจ้า ตำพริกอะไร จับกล้วย ซอยเลย สาม พอ ข้าแต่เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ ลืมถ่ายวิดีโอตัวนี้ โอ้ หาแดกดังเลย โอ้ เนาะ ละเงิด เงิดเจ้าของเด้ เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่ ลืมถ่ายวิดีโอว่าซั่น สับ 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 สับลงไปเด้อ พอ ซอย เขือ มะเขือ มะเขือขึ้น ใส่ลงไป ขึ้น ขึ้นก็บ่รู้ละ ใส่ ใส่เลย โอ้ย ค่อยลืมอย่างหนึ่ง ลืมซอยตะไคร้ ซอยใส่ตะวันก็ได้เนาะ ขาดอะ ลืมกดถ่ายวิดีโอ ซอยใส่ตะวัน แซ่บ แซ่บบ่มีดอกรสนี้ ยาวจักหน่อยเด้อ เพื่อสิตำแล้ว เบิ่งอีบึงตำบักกล้วย มันสิเป็นตากินอยู่บ่ มา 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 รอกินนำกัน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนบ่ ทางพุ้นฮ้อนบ่ อบอ้าวแหม คือฝนละตกนี่ล่ะ มะเขือนี่ก็ซอยใส่มันหมดโลด คือสิโดนแฮงแท้ ใช้เวลาโดนเด้อ ของแซ่บมันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ มะเขือน้อยนี่ก็พอแล้วมั้ง เขาให้มาหมดก็เอาใส่หมดนี่แหละ ใส่มันลงไปโลด พอ พอ มาตำบัดนี้ มาตำ มาตำ คนตำก็คือสิบ่มีแฮงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยากกิน บ่ได้เป็นดอกแม่ค้านำเขาค่ะ ตำบ่เก่ง พอจะได้ตำกินนี่แหละ เข้ากันแล้วเด้ เห็นบ่ เออ น้ำตาลข่อยอยู่ไสวะ ยั่ว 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 โอ้ย มาปรุงกันเลยจ้า สิใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะ น้ำตาลมะพร้าว พอ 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 มันสิหวาน นี่ ของแซ่บ ของนัว ใส่ลงไปพุ้น ช้อนใหญ่ๆ โลด บ่พอเด้ ใส่อีก ใส่หลายแซ่บหลาย ขาดไม่ได้นะคะ ปลาแดก นี่ ปุกใหญ่ๆ นี่ แซ่บเด้อนี่ ปลาแดกบ้านนี่แซ่บเด้อ เอาตอนมันนำเนาะ จักหน่อยเนาะ ลงไป มันสิเค็ม สองดอง บ่เค็มก็บ่เหลือ ของข้อยเฮ็ดกิน ทีนี้น้ำมะขามเด้อจ้ะ เตรียมไว้ ส้มๆ เทลงไปเลย ยั่วก่อนนะ ยั่ว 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 เหงื่อแตก เหงื่อแตก ตำเองแซ่บเอง ตำเองแซ่บเองกินเอง เดี๋ยวซิม ซิม ซิม เดี๋ยวซิมก่อน แซ่บหรือบ่ ซิม <coughs> โอ้ย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว เอาเลย เอาเลย พอ พอ ปรุงรอบเดียว ถ้าไผกินตำกล้วยแล้วบ่จามเป็นปอบเด้อเขาว่า ข้อยนี่บ่แม่นแล้วล่ะปอบ ข้อยจามไปแล้ว เทใส่จาน แล้ว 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 ตำกล้วยข้อย ฮะ เป็นจั่งใด นี่ หน้าตาตำกล้วย ตำแล้วเราก็มากินกันเลยจ้ะ ตำเองกินเอง แซ่บเอง แซ่บบักคัก เบิ่งเหื่อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย